เฮ้ยเสียงแบบนี้ บอกเป็นหุ่นยนต์ชิบหายแล้วหุ่นยนต์จริงด้วยว่ะ เฮีย เฮ้ย ดาวหนึ่งตัวเชี่ย เอาเฮียกระสุน reload ยังไม่เสร็จ เสียวสุด สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะวันนี้กับผมนะหยอดอีกแล้วนะโดยวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Sausage Man นะ โดยวันนี้ผมก็จะมาเล่นปืนMK14 นะหรือว่าปืน MK14 นะมันเป็นปืน AW นะทุกคนมันเป็นปืนที่แบบเขาเอาไว้เคาะนะแต่ ส่วนตัวผมว่าเราเอามาเล่นระยะประชิดได้น่าจะได้อยู่นะเพราะเกม PUBG ผมก็เอามาเล่นอยู่นะผมว่าน่าจะได้อยู่แหละ <laughs> ผมก็มาลองดูว่าแรงหรือเปล่าแรงอย่างปืนแรงอย่างในเกม PUBG ไหมนะ โดยวันนี้ผมก็จะเลือกลงเมืองที่มันใหญ่ๆนะเพื่อแบบเดือดๆเล่นต้นเกมนะ <laughs> ผมชอบลงที่เดือดๆนะ ใครที่อยากเล่นกับผมก็สามารถได้มาหาผมได้นะ โดยผมก็จะขอเล่นกับคนที่แบบชอบบวกๆหน่อยนะเพราะผมเล่นแบบบวกๆอ่ะ <laughs> โอเคอันนี้เรามาเจอกับ AK นะ มีตัวลงกับเราด้วยนะน่าจะอยู่ด้านหน้า นั่นไงมันอยู่ลงนั่นไง ลงซะ เฮ้ยหายไปไหนวะเนี่ย <laughs> มันหายไปไหน โดยที่เรามันเงียบๆนะ ตอนนี้เพื่อนเราก็เงียบๆ <laughs> ไม่รู้ว่ามีคนลงกับเราปะแต่น่าจะลงใกล้ๆแถวเราแหละ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาหาปืนนั่นเลยนะเอ้าเฮียเน็ต <laughs> เน็ตปิงเฉย เจอเน็ตปิงใช่ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราหาของก่อนนะ โอเคเบอร์สี่เขาน่าจะมาก็นะมันน่าจะอยู่แถวนั้นนะ <laughs> เอาดีๆนะเพื่อนไม่ใช่ไปแล้วไม่อยู่ตรงนั้นแล้วก็อยู่ด้านหลังนะชิบหายเลยนะตายนะ
เบอร์สี่ก็ได้
โอเคเฮ้ยเน็ตปิงอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งดีเน็ตใจเย็น <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไม่ได้ทำกันพอดี โอเคมันไม่น่าอยู่แถวนี้แล้วมั้งเอาเฮียละเน็ตกู
มีคนปะ
น่าจะมีอยู่นะเพื่อนเมื่อกี้เห็นเบอร์สี่ mark อยู่
มีคนแล้วว่า
ผมตัวหนึ่ง
<laughs> น่าจะมี นั่นไงน่าจะอยู่แถวเบอร์สี่นะ
ตรงไหนอะเบอร์อะไรอะ
ผมเบอร์สี่ครับ
เบอร์สี่มีตัวเหรอไอตัวนั่นอยู่แน่เลย ผมว่าน่าจะลงคนเดียวนะเนี่ยเฮ้ยนั่นไง
เจอแล้ว
มันลงคนเดียวปะถ้าเป็นตี้นี่มันไม่น่าจะหนีขนาดนี้มั้ง อยู่ไหนอยู่ไหน จะเอ๋อยู่ด้านไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น ไหนแน่ไหนไหนไหนต้องมาเจอปืนระยะใกล้ เดี๋ยวเราลองอูซี่หน่อยนะลองทักทายเขาได้ปืนอูซี่สักหน่อย ไหน
อยู่ข้างบนเบอร์สามครับอยู่ข้างบน
อุ้ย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 มันเล่นไฟว่ะมาเล่นไฟว่ะมาเล่นไฟว่ะมาเล่นไฟเหรอลองปืนหน่อยไหม
ระวังนะ
ผมรู้สึกว่าไอ้ปืนนี้เริ่มจากช้าไปเร็วนะยิง <laughs> ผมว่าถ้ามาเจอหลายๆคน ดันๆนี่ผมว่าปืนนี้ไหวปะเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้ว่าปืนนี้แรงวะนะแรงอยู่แล้วมั้ง <laughs> โอเคขอเก็บกระสุนให้แบบพอใจแล้วกัน ผมจะลองเอาปืนนี้ไปเล่นสักตานะว่ามันจะ work ไหม <laughs> เห็นคนเขาเล่นนี่แบบหนุกอยู่นะ แบบรัวแบบสัดใจอะไรปืนเนี้ย <laughs> ผมก็อยากรู้ว่ามันแรงปะ โอเคเอาการนินจาดีกว่านะเดี๋ยวเราจะได้วิ่งไปชาร์จรัวๆไม่มีใครมีปืน flare บ้างเหรอเพื่อน <laughs> อยากเจอปืน MK เอ้ยพูดถึงปุ๊บยิงปั๊บเลยว่ะเอาว่ะ
มันชุบเหรอ
<laughs> ขอมีปืน MK นะเพื่อนเราขอลูกของก่อนนะ <laughs> อย่าด่ากันนะ อย่าได้ปืน MK14 มาเล่นน่ะ เดี๋ยวเราฟาร์มของพังพังไปก่อนแล้วกันรอไอ้ดับเพื่อนกันนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปจิกปืนเพื่อนแล้วกัน ไปละไปละเราต้องค่อยๆย่องนะทุกคน
เราตรงคนมาร์กหมวกอะเบอร์สองเหรอ
เราต้องค่อยๆย่อง เราต้องค่อยๆย่องเราต้องค่อยๆย่อง <laughs> เราต้องค่อยๆย่องไปเก็บ
โอ้
airdrop เขา <laughs> ไปแล้วนะเฮ้ยทำไมเพื่อนเขาไม่ไปอ่ะเขาไม่เก็บเหรอ โอเคนั้นผมเก็บก่อนแล้วกัน <laughs> ปืน MK14 น่าจะไม่มีใครเล่นหรอก ฟาร์มก่อนแล้วกัน ชึบ100 นัดเฮ้ยเจอแล้วว่ะโอเค MK14 เรียบร้อยมาครับเพื่อนอย่าได้คูณไกลเหรอเมื่อกี้มีคนไกลอยู่นะในระดับ มันจากคูณ15ปะไม่คูณ15ก็คูณ8นี่แหละ เดี๋ยวเราลองเอาปืน MK14 มายิงใกล้ๆนะผมก็ไม่ลองเล่นเหมือนกันไม่รู้ว่าจะแรงวะ <laughs> มันเป็นปืนในดอกก็น่าจะแรงหรอเฮ้ยมีตัวว่ะ โอ้โหไม่โดนสนั่นเลยมันใส่มากนะเนี่ยปืนเนี้ย โห work ปืนนะ โอเคปืนนี้มันเริ่มจากยิงจากช้าไปเร็วนะ
เออมีคนใบ้มา
อยู่ไหนอยู่ไหนบอทไม่ใช่เหรอเพื่อน โอ้โหโคตรใส่เลย <laughs> โอ้โห ผมยิงยังไม่โดนเลยแต่ผมยิงมา <laughs> ใส่มากเนี่ยปืนเนี้ย ถ้ามีเสียงไก่ผมขออภัยด้วยนะพอดี <laughs> บ้านผมเลี้ยงไก่ด้วยนะ ไอ้ไก่นี่ได้จับทำเป็นแกงละเฮ้ยเงียบสิเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจัดทำเป็นแกงไก่หน่อไม้เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปหาของกันแล้วกัน เฮ้ยมีเสียงรถนะเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน <laughs> มันซะดีๆขี่รถไปไหนแล้วโอ้ขี่รถไปนู่นแล้วว่ะ อยู่แถวๆนี้เพื่อน <laughs> อยู่แถวๆนี้นะ มันขี่รถวิ่งไปโน่นแล้วว่ะ มันคนเดียวเหรอ
เบอร์ 4นะ
ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนแถวเราเหรอ
ตรงบ้านหลังเนี้ย
<laughs> ไม่ใช่เรานี่หว่า3 ตัวเลยเหรอ
มีประมาณ3 ตัว
ทำไมที่เงียบจังเลย3 ตัวเลยเหรอ เราเบอร์3นะเนี่ยเรามาอะไรตรงนี้เบอร์4 mark นะ
มันออกมาแล้วมันออกแล้วออกมาหลังบ้าน
โอเคหลังบ้านใช่ไหมได้ยินเสียงเบนอยู่นะ น่าจะมีตัวหนึ่งปะ3 ตัว โหนี่มันบอทนี่ ไม่ใช่คน ฝั่งนู้นน่าจะมีตี้หนึ่งนะเห็นเพื่อนยิงกันอยู่ เฮ้ยนั่นไงตัวหนึ่งวิ่งมาแล้ว โห <laughs> ปืนนี้ผมว่ายิงไกลๆไม่ได้กินแล้วมั้งผมว่า <laughs> หรือว่าผมยิงแต่ red dot มันก็เลยยิงไม่โดน <laughs> หรือว่าผมไม่แม่นเอง ใครที่เป็น main ปืนนี้ผมต้อง ขอไว้ด้วยนะผมไม่เล่นแล้วเล่นไม่เป็นจริงๆปืนนี้ <laughs> ลองจับมันเล่นเฉยๆโอเคบนนี้มีตัวใช่ไหมเมื่อกี้เห็นขี่รถมาอยู่นะ อยู่ตรงไหนตรงไหนปักกี้เหรอ <laughs> หรือปักกี้เนี่ย <laughs> เพื่อนจะไปชาร์จเหรอ ผมว่าน่าจะอยู่บนเขาแน่เลยที่เมื่อกี้อ่ะ มันไม่น่าจะอยู่ไกลหรอก ผมว่าน่าจะอยู่บนนี้นะ เฮ้ยเพื่อนไปแล้วว่ะเอาว่ะตามไปเฮ้ยมีเสียงปืนนะเนี่ย มีเสียงปืนต้องมีคนเซ่เฮ้ยน่าจะเต็มตี้นะเนี่ยบวกกันอยู่แน่เลย โหบวกกันยับเลย โอเค MK14 กูได้เกิดได้งานนี้ <laughs> โอ้โหไกลเลยเฮ้ยมีตัวยิงหลังมาด้วยว่ะ เฮ้ยมีสโมกนะเรามีสโมกนะ มีตัวแน่เลยเฮ้ยนั่นไงตัวหนึ่ง เออโหแรงจัดนะปืนเนี้ย แรงจัดเลย สามแล้วกัน ผมว่ากระสุนมันค่อนข้างที่จะย้อยนะปืนนี้ผมว่า กระสุนมันย้อยนะผมว่าเราต้องเล็งเผื่อนะเนี่ยหรือว่าปืนมันดีด ปืนความจริงปืนมันน่าจะดีดแหละไม่รู้กระสุนมันน่าจะย้อยปะ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ากระสุนมันย้อยมากนะปืนเนี้ย โอเคมันวิ่งหนีไปแล้วมันวิ่งหนีไปแล้วไปไหนไปไหน โอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ยเพื่อนหนีอย่างเดียวเลยนายอ่ะ หนีอย่างเดียวเลย ฝั่งนู้นนั่นมีตี้หนึ่งนะอุ๊ยอุ๊ยยิงมาว่ะ อยู่ไหนยิงมาอยู่ไหนยิงมา ไม่เห็นนะเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนู้นเห็นตัวไปไล่ล่าฝั่งไอตัวฝั่งนู้นดีกว่า ไป มาแล้วจ้าเพื่อนรัก <laughs> จะหนีไปไหนเฮ้ยมันไปนู่นแล้วว่ะ มันไปนู่นแล้วว่ะหนีเร็วจัดเลยตัวเนี้ยอย่าหนีจ้าเพื่อนรอผมด้วย <laughs> รอผมด้วย ถือตึ๊บอยู่ไหนจ๊ะเอ๋ในบ้านเหรอ อยู่ในบ้านเหรอจ๊ะ ชบ จ๊ะเอ๋เอาไม่เห็น เสียวเหมือนกันแล้วเนี่ย <laughs> เล่นซ่อนหากันเหรอเพื่อน มันไปไหนวะเนี่ย ผมว่าน่าจะวิ่งไปเนินเขาฝั่งนู้นแน่เลย ใช่ไหมเอ่ยเอ้ยนั่นไง ไปแล้ว ไม่โดน โดนโดน เจ็บเจ็บ โดนอยู่นะโดนอยู่นะ โดนอยู่นะเมื่อกี้อะ โดนอยู่โดนอยู่ แต่โดนไม่เจ็บ <laughs> โดนอยู่แต่โดนไม่เจ็บ เราชาร์จแล้วกันมีตัวปะ น่าจะอยู่ตัวเดียวนะอยู่ไหนเอ่ย พ่อหนุ่มน้อยไปไหนแล้ว <laughs> ไปไหนแล้วจ้าเพื่อนมันต้องวิ่งเข้าหมู่บ้านแน่ๆเลยเอ้ยนั่นไงแอบปั๊มยาเหรอเพื่อนปั๊มยาเหรอปั๊มยาเหรอ ปืนนี้กว่าจะตาย50นัดเหลือแค่11นัดนะ กว่าจะตายแล้วเนี่ย หรือว่าผมอาจจะยิงไม่คมนะเอาเรียบร้อยเบอร์สี่ เบอร์สี่ไปตาม <laughs> ไปเป็นไส้กรอกแล้วเพื่อน เดี๋ยวเราชาร์จฝั่งนู้นดีกว่า เบอร์สี่น่าจะอยู่แถวเบอร์สองเบอร์สองน่าจะชุบได้อยู่มั้ง หรือว่าไม่ได้ เนี่ยผมขอชุบผมขอชาร์จก่อนแล้วกัน เลือดมันร้อนเลือดพี่มันร้อนแล้ว <laughs> อย่าบวกแล้ว พี่มันใส่บวก อยู่ไหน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 มันอยู่บนนี้นี่แหละ อยู่บนนี้สักที่แหละเอ้ยอยู่ไหนมา
เก็บเหรียญผมหน่อยครับ
ในบ้านเหรอจ๊ะเอ๋ นอนทำอะไรจ้าเพื่อน นอนทำอะไรจ้าปืนนี้เปลี่ยนกระสุนค่อนข้างที่จะช้านะ <laughs> ผมว่านะส่วนตัวผมว่าอยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ย AK นะเนี่ย AK ใช่ปะ AK เก็บเสียง โหเรียบร้อย โหเฮีย โอ้โหไม่โดน เฮียกระสุนมันย้อยมากเลยว่ะ อุ้ยเอ้ย โอ้โหกระสุนมันค่อนข้างจะย้อยนะปืนเนี้ย ไปไหนไปไหนตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งนะไปไหนไปไหน โอ้ยเฮียเน็ต เน็ตอย่าพึ่งหลุดปิง800เลย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โห ดีนะเราถือปืนนี้ <laughs> ถ้าไม่ถือปืนนี้ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะเมื่อกี้น่าจะแห้งนะ โอเคเราไปเก็บเหรียญเพื่อนกันดีกว่า เอานินจา ดูยาก่อนยาไม่น่ามีว่ะเมื่อกี้ยามีกล่องหนึ่งนะแต่ยาผมน่าจะเต็มอย่าได้ยาน้ำมากเลยอะ เมื่อกี้มีตัวยิงไกลๆมานะเนี่ยยิงไหนมาเฮ้ย ยิงไหนมาวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอเก็บเหรียญเพื่อนกันแล้วกัน ไปชุบเพื่อนก่อนนะอุ้ย โอเคเก็บเหรียญก่อน โอ้ยมีรถอยู่นะ ผมไปเอารถก่อน ชุบอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อบนบ้าน เดี๋ยวเราเจอกันพ่อหนมเดี๋ยวเราเจอกันในวง <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันในวงนะจ๊ะ ปั๊มยาก่อนนะ เดี๋ยวเราไปขี่ไปชุบเพื่อนก่อนนะ ขออย่ามีอุ้ยเฮียมีคนได้หุ่นยนต์ว่ะ เฮีย ผมต้องรีบไปชุบนะเนี่ยอย่ามาชาร์จผมแล้วกัน <laughs> ต้องรีบละต้องรีบละต้องรีบละ อ๋อกดไม่ได้ว่ะกดเอ้าเฮียบั๊กเหรอ โอ้เฮียอ๋อเน็ตผมช้า ปิง 3,000 เลย <laughs> เน็ตวันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย เฮียเฮ้ยมีรถมาว่ะ เฮ้ยเสียงแบบนี้อย่าบอกเป็นหุ่นยนต์ ชิบหายแล้วหุ่นยนต์จริงด้วยว่ะ เฮีย เฮ้ย ดาวหนึ่งตัวเชี่ย เอาเฮียกระสุน reload ยังไม่เสร็จ เสียวสุด โอ้ยเกือบแล้วเอ้า ผมว่าถ้าเมื่อกี้เขาขี่หุ่นยนต์นี่มีแตกนะผมอะ เมื่อกี้ถ้าแบบคนหนึ่งเขาขี่หุ่นยนต์ยิงนี่ผมน่าจะแตกหมดอะมีตัวมาเพื่อนมีตัวมา เชี่ยไม่โดนว่ะ เชี่ยกระสุนมันย้อยมากเนี่ยปืน MK14 เนี่ย <laughs> กระสุนมันย้อยมากเลยเมื่อกี้ผมเล็งแบบสุดๆเลยนะมันไม่โดนนะ มีกอซ่าผมเลยขอเล่นกอซ่ากับ M14 แล้วกัน เอากอซ่ายิงไกลดีกว่า เอาปืนนั้นเอา MK14 ยิงใกล้ <laughs> ดูซิปืน2ไอ้ดอกมันจะแรงไหม อย่าได้ปืนแรงๆอ่ะอย่าได้ปืนแรงๆอ่ะ200 นัดผมว่ากระสุน200 นัดไม่น่าจะพอนะ เฮียเน็ตรูด เฮ้ย อะไรอ่ะเมื่อกี้เสียงแบบโหเน็ตวันนี้ผมปิงมากเลย
Marking target location.
เพื่อนน่าอีกคนน่าจะขี่หุ่นยนต์ได้นะ <laughs> เรามันใส่บวกเราไม่ขี่หุ่นยนต์นะ เดี๋ยวเราวิ่งไปชาร์จดีกว่า เอากอซ่านี่แหละเอากอซ่าวิ่งไปชาร์จนี่แหละ เฮ้ย ดูฝั่งนู้นน่าจะมีเฮ้ยบนเรือปะ ผมว่าบนเรือน่าจะมีตี้หนึ่งนะหน้าเราก็น่าจะมีตี้หนึ่งแหละ เสียงปืนบนเรือได้ยินเสียงอุ้ยมันยิงมาว่ะมันเล่นปืนเลเซอร์ว่ะ จังหวะเราพนม เองอยู่นอกวงนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย หน้าเรามีจริงด้วยโอ้เฮียเบอร์2ดาว คันมาตรงนี้เพื่อนคันมาตรงนี้ เฮียฝั่งนู้นน่าอยู่ใกล้ๆแน่เลย ไม่งั้นเขาน่าจะยิงเราไม่ได้นะ เชี่ยมันเคาะกันยังวะ <laughs> ใจเย็นเพื่อน โอเคชุบไปละเดี๋ยวยังไงอุ้ยฝั่งนู้นโดนวงบีบอ่ะเราไปดักด้วยว่ะ เนี่ยเขาต้องบินขึ้นมาบินเข้ามาเฮ้ยบินไปละบินไปละ บินในฝั่งนู้นแล้วว่ะ ไอตัวนั้นบินฝั่งนู้นเอากอซ่าไปกินอ่ะไหมระยะไกล เอาไงล่ะเจ็บนะเอาไงล่ะพ่อหนุ่มเป็นยังไงล่ะกอซ่าระยะไกลก็ไม่หวั่นนะเพื่อน กอซ่าระยะไกลก็ไม่หวั่นนะ ปืนนี่นิ่งมากเลยนะปืนกอซ่าโคตรนิ่งเลย
Marking target location.
ใครที่เจอในไอดอปพายไม่จับมาเล่นนี่ผมว่าโคตรแปลกอะ <laughs> เป็นปืนที่แรงแล้วก็นิ่งด้วยยิงระยะไกลผมใส่จุดแดงยังยิงโดนเลยนะ ใครที่เจอแล้วไม่เล่นนี่ผมว่าโคตรแปลกเลยเฮ้ยมีตัวป่ะ เดี๋ยวเราปล่อยให้เพื่อนเก็บแล้วกันฝั่งนู้นเดี๋ยวเรามาชาร์จฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้อยู่ไหนเอ่ยโดนเพื่อนทิ้งเหรอจ๊ะ เพื่อนเองอยู่ไหนไส้กรอกไอ้ไส้กรอกน้อย <laughs> เพื่อนเองอยู่ไหนเพื่อนเองอยู่ไหนจ๊ะโดนเพื่อนทิ้งเหรอ เดี๋ยวเราวิ่งไปฝั่งนู้นดีกว่าตอนนี้เหลือเฮ้ยเหลือคนเดียวนี่ เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว เพื่อนนั่นเราน่าจะเก็บได้ปะ ผมว่าน่าจะโดนเพื่อนเราเก็บนะ เฮ้ยบนหัวอะไรเพื่อนบนหัวบนหัว เอาเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เชี่ยมันยิงแม่นกันแน่ตัวนั้นอะ เจ็บเหมือนกันนะผมอะ โอเค บินได้ปะ เพื่อนน่าจะชาร์จนะเบอร์หนึ่งอะเดี๋ยวผมชาร์จดีกว่าเพื่อนไม่กล้าเข้าเดี๋ยวผมเปิดก่อนแล้วกันเพื่อน เปิดก่อนได้เปรียบเบอร์หนึ่งก็ไปเหมือนกันว่ะ เอาแล้วไงเอาไงสองคนเรียบร้อยเพื่อนได้ kill ไปนะจังหวะนี้เราได้ assist ไปนะ โอเคยังไงล่ะปืน MK กับกอซ่า ปืน AK ผมว่ามันเล่นระยะใกล้ก็น่าได้เหมือนกันนะแต่ใครที่แบบกระสุนมันจะย้อยเล็งขึ้นหัวเผื่อหัวหน่อยนะทุกคน โอเคหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะวันนี้ damage ผมก็ประมาณ 1,113 kill นะทุกคน โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปนะครับ สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย